ทำไมแฟนแมนยูรับได้กับการที่บุกไปเก็บ 1 แต้มเสมอกับ Nottingham Forest ทีมท้ายตารางของพรีเมียร์ลีกรูเบน อาโมริมเผยแล้วทำไมจูโซเซิร์กซีไม่ถูกส่งลงสนามในสถานการณ์ที่ต้องการประตูเพิ่ม สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับขอต้อนรับสู่ช่องมุมธงคอมบอลจริงต้องมุมธงนะครับวันนี้ยังคงมีข่าวสารความเคลื่อนไหวรวมไปถึงคอนเทนต์ฟุตบอลจากทั่วโลกมาอัปเดตกันเหมือนเดิมก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมุมธงกันไว้หน่อยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารรวมไปถึงคอนเทนต์ฟุตบอลที่นำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ขอไปเกาะติดสถานการณ์หลังเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปเสมอกับ Nottingham Forest บาสุดมัน2-2นะครับซึ่งแน่นอนถ้าย้อนเวลากลับไป 2-3 เดือนการที่ไปเสมอ Nottingham Forest ซึ่งเป็นทีมระดับท้ายตารางแล้วก็ฟอร์มการเล่นยังไม่ดีก็น่าจะโดนแฟนผีทั่วโลกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องยอมรับเลยว่าเจ้าบ้าน Nottingham Forest ของชอนไดฟ์ก็มีการยกระดับฟอร์มการเล่นขึ้นมานะครับแม้ฟอร์มมันจะยังไม่ดีมากแล้วก็ยังไม่ชนะคู่แข่งในลีกนะครับนอกจากเกมที่ชนะปอร์โต้ในศึกฟุตบอลทั่วยุโรปนะครับแต่อย่างไรก็ตามการเล่นในบ้านของ Forest เกรดผู้เล่นของ Forest ก็ถือว่าเป็นทีมที่มีคุณภาพทีมหนึ่งนั่นเองนะครับแต่แมนยูเองก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนะครับในเกมนั้นนี้แม้จะได้เพียงแค่1แต้มนะครับมีจังหวะแกะ pressing สวยๆแล้วก็ครองบอลได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ได้ประตูขึ้นนำก่อนด้วยจากลูกโหม่งของคาเซมิโร่แม้ว่าช่วงเวลาต้นครึ่งหลังนะครับแมนยูจะโดนยิงประตู2ประตูแต่ถ้าเป็นในอดีตครับผมเชื่อว่าแฟนแมนยูหลายคนก็คงจะฟันธงเลยว่าเกมนี้แมนยูจะแพ้แน่นอนนะครับเพราะว่าเกมนัดไหนออกไปเล่นเป็นทีมเยือนนะครับโดนนำเนี่ยมักจะกลับมาไม่ได้ครับส่วนใหญ่ก็จะแพ้แต่ไม่ใช่สำหรับเกมกับ Nottingham Forest นะครับเพราะว่าแมนยูก็ตั้งหลักตั้งเกมของพวกเขาได้นะครับแล้วก็ค่อยๆบดค่อยๆนวดฟอเรสต์ก่อนที่จะมาได้ประตูตีเสมอจากลูกยิงของอามัดเดียโลนะครับก็ถือว่ายิงประตูสุดสวยเลยทีเดียวแล้วก็เกือบที่จะพลิกสถานการณ์ชนะได้ด้วยนะครับแต่ว่าลูกยิงของเดียโลเนี่ยมันไปโดนทางมูริลโลนะครับกองหลังของทางฟอเรสสกัดออกจากเส้นนะครับการได้1แต้มก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าพอใจสำหรับแมนยูจากฟอเรสนะครับแล้วก็ที่สำคัญโมเมนตัมต่างๆเนี่ยมันเริ่มกลับมาละสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะว่าอันดับในตารางแม้ว่าจะอยู่ในโซนกลางๆนะครับแต่ว่าแต้มเนี่ยแทบไม่ได้หนีกับบรรดาทีมที่นำอยู่เลยนะครับขณะที่สถานการณ์ตอนนี้ก็ตามหลังจากฝูงอาร์เซนอลเพียงแค่8คะแนนแล้วก็ยังเหลือเกมแข่งขันอีกเพียบเลยทีเดียวนะครับดังนั้นถ้าแมนยูสามารถปรับจูนแก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้นะครับก็น่าจะทำให้ฟอร์มของทีมดีขึ้นแต่ที่น่าสนใจก็คือตอนนี้แมนยูไม่แพ้ใครในลีกมา4เกมแล้วเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับจุดที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือการประสานงานกันของบรรดานักเตะกองหน้านะครับคือยังประสานงานยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นะครับต่างคนต่างเล่นอยู่บางจังหวะนะครับถ้าทั้ง3คน คลิกกันเมื่อไหร่ก็จะทำให้เกมรุกของแมนยูมีความน่ากลัวมากยิ่งขึ้นแล้วก็หลายคนก็มองว่าเอาทำไมตอนต้องการสกอร์เพิ่มเติมเนี่ยไม่ส่งโจโซเซิร์กซีลงมานะครับซึ่งหลายคนก็เชียร์ให้เซิร์กซีได้ลงสนามมากยิ่งขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับทางรูเบนอโมริมก็ได้ชี้แจงเหตุผลแล้วนะครับว่าสาเหตุที่ไม่ส่งโจโซเซิร์กซีไปเพิ่มในแนวรุกเนี่ยก็เพราะสไตล์การเล่นของเซิร์กซีมันคล้ายๆกับทางมาดิสคุนย่านะครับซึ่งแน่นอนว่าพอเกมที่แมนยูต้องการคนที่พักบอลหรือว่าต้องการคนที่จะหม่งหรือว่าเล่นในกรอบเขตโทษได้ดีทางรูเบนอโมริมมองว่าทางเบนจามินเชสโกสามารถทำได้ดีในจุดนี้มากกว่าก็เลยทำให้โจโซเซิร์กซีนะครับไม่ได้ลงสนามในเกมนัดนี้นะครับก็ถือว่าอนาคตของเซิร์กซีก็น่าจะชัดเจนแล้วนะครับว่าเขาเดือนหน้าจะมีบทบาทกับแมนยูชุดนี้ค่อนข้างน้อยดังนั้นเดือนมกราคมถ้าเขาจะย้ายออกจากทีมก็เป็นอะไรที่เข้าใจได้แล้วก็ชัดเจนอีกอย่างหนึ่งก็คือแมนยูเนี่ยต้องการกองหน้าเข้ามาเพิ่มแล้วก็ต้องเป็นกองหน้าประเภทที่ครบเครื่องชงเองกินเองได้แล้วก็ที่สำคัญเล่นในกรอบเขตโทษได้ดีนะครับก็ต้องไปรอดูว่าสเปคแบบนี้จะตรงกับใครบ้างนะครับสำหรับนักเตะใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตำแหน่งกองหน้ากรณีที่เซิร์กซีย้ายออกจากทีมไปนะครับนี่ก็เป็นเก็บตกนะครับสถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจบเกมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ยังถือว่าอยู่ในเส้นทางการลุ้น top 4แฟนบอลแมนยูอย่าพึ่งใจร้อนนะครับถ้าเกาะกลุ่มแบบนี้ไปเรื่อยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ตามเป้าหมายที่ทางบอร์ดบริหารและแฟนแมนยูทั่วโลกต้องการอยู่แล้วนะครับเพราะว่าปีนี้อย่าลืมว่าเราไม่ได้หวังแชมป์แต่ว่าเราหวังเพียงแค่กลับไปเล่นในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองครับนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามทุกแพลตฟอร์มของเราไว้หน่อยนะครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ